แต่เพียงไม่นาน เรื่องที่ไม่ปกติก็เกิดขึ้น เมื่ออยู่ๆพี่เอ ก็ยื่นถุงกล่องข้าวมาให้ พร้อมกับบอกไม้ว่า ไม้เพิ่งจบม หก ได้ไม่นาน และกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยในอีกหลายเดือนข้างหน้า ซึ่งในช่วงเทอมสองของม หก นั้น ไม้ได้มีโอกาสสอบโควต้าของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง และผลก็ปรากฏว่าสอบติด จึงทำให้ไม้ไม่ต้องรอยื่นพวกแอดมิชชั่นอีก ทำให้หลังจากรับใบจบม หก มา ก็เรียกได้ว่ามีเวลาว่างอยู่เหลือเฟือ และในช่วงนั้นเอง แม่จึงให้ไม้ย้ายไปอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง ที่แม่ซื้อไว้ในหมู่บ้านจัดสรร เพราะว่าบ้านหลังนั้น แทบจะไม่ค่อยได้แวะเวียนเข้าไปอยู่เลยแม้แต่น้อย หลังจากที่ไม้ขนของย้ายไปอยู่บ้านของแม่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ปรากฏว่าไม้ต้องอยู่คนเดียว เพราะว่าแม่ติดงาน และต้องช่วยน้าดูแลตาที่แก่มากแล้ว ดังนั้นแม่จึงจะแวะมาหาไม้บ้างเป็นบางครั้ง ซึ่งในช่วงที่ต้องอยู่คนเดียวนั้น ไม้ก็มีกิจกรรมที่ตั้งใจจะทำอยู่แล้ว นั่นก็คือการเล่นเกมทั้งวันทั้งคืน เพราะถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อน ดังนั้นไม้จึงขนคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะมาไว้ในห้องนอน พร้อมกับเคลียร์สถานที่ เคลียร์อะไรให้เหมาะกับการเล่นเกม ซึ่งไม้นั้นเป็นคนที่เล่นเกมเป็นจริงเป็นจังอย่างมาก และถ้าหากว่าได้เปิดคอมพิวเตอร์เล่นเกมแล้ว ก็จะเล่นนานจนข้ามวันข้ามคืน และออกจากห้องอีกทีหนึ่ง ก็ตอนที่ออกไปหาอะไรทาน และในวันที่สี่หลังจากที่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ช่วงเย็นๆ ไม้ก็ออกจากห้องนอนตามปกติ พร้อมกับออกมารออาหารที่โต๊ะหน้าบ้าน ในขณะที่รอไปได้ราวๆห้านาที ก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขับใกล้เข้ามา ไม้จึงลุกขึ้นยืน พร้อมกับเดินไปรอที่ประตูหน้าบ้าน เพราะคิดว่าน่าจะเป็นออเดอร์ของไม้เอง แต่เสียงมอเตอร์ไซค์ก็ดันหยุดอยู่ตรงหน้าบ้านข้างๆ ไม้จึงเห็นว่าไรเดอร์นำถุงอาหารวางไว้ในตะกร้าที่ถูกนำมาติดกับประตูบ้าน ในตอนนั้นไม้คิดว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ไอเดียดีไม่หยอก เพราะไม่ต้องรีบออกมารับของ และพอผ่านไปสักพัก ไรเดอร์คนนั้นก็ขับออกไป และสวนทางกับไรเดอร์ของไม้พอดี ซึ่งหลังจากที่ไม้รับอาหารพร้อมกับจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมตัวจะเดินกลับเข้าบ้านตามปกติ แต่ก็ต้องหันไปตามเสียงเรียกที่อยู่ตรงข้างกำแพง ซึ่งเสียงเรียกที่ได้ยินนั้น เป็นเสียงเรียกของผู้หญิงที่อยู่บ้านข้างๆและท่าทางของเธอก็ดูจะแก่กว่าไม้อยู่พอสมควร ไม้จึงต้องทักทายไปตามมารยาท และพอคุยไปคุยมา ก็พบว่าพี่คนนั้นชื่อว่าเอ โดยพี่เออาศัยอยู่ที่นี่กับพ่อและแม่ แต่ท่านทั้งสอง ก็มีบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ที่แถบชานเมือง โดยมักจะชอบอาศัยอยู่บ้านหลังนั้นมากกว่า จึงทำให้พี่เอต้องอยู่คนเดียวบ่อยๆ พอได้ยินแบบนั้น ไม้เองก็บอกว่าชีวิตพี่เอก็คล้ายๆกับไม้ เพราะว่าช่วงนี้ไม้ต้องอยู่คนเดียว โดยที่แม่จะแวะมาเป็นพักๆ และบทสนทนาของไม้และพี่เอ ก็ไปต่อกันได้เพียงครู่เดียว ไม้จึงต้องขอตัวกลับเข้าไปในตัวบ้าน เพราะว่าต้องรีบทานข้าวเย็น แล้วรีบกลับไปเล่นเกมกับเพื่อนๆ ซึ่งหลังจากที่แยกย้ายกับพี่เอแล้ว ไม้ก็เพิ่งจะมารู้สึกว่า บ้านของพี่เอนั้นดูแปลกดี เพราะว่าตอนนี้ตะวันก็ลาลับขอบฟ้าไปแล้ว มิหนำซ้ำบ้านไม้และบ้านหลังอื่นๆ ก็เริ่มเปิดไฟรอบบ้านกัน แต่บ้านพี่เอนั้นกลับมืดสนิท และดูท่าทางของพี่เอตอนที่มายืนจับขอบกำแพงคุยกันนั้น ก็ดูไม่หือไม่อือเรื่องเปิดไฟรอบบ้านเลยแม้แต่น้อย แต่ไม้ก็แอบคิดไปว่า บางทีพี่เอแกก็คงจะเปิด หลังจากที่แยกย้ายกับไม้ และหลังจากนั้นไม่นาน ไม้ก็รีบรับประทานอาหารเย็น และกลับเข้าไปเล่นเกมในห้องยาวๆ จนออกมาอีกทีก็ช่วงสายๆเพื่อหาอะไรทานรองท้อง ซึ่งชีวิตของไม้ก็จะวนลูปอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ โดยที่ช่วงเย็นบางช่วง ก็จะมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่เอบ้าง แต่บางครั้งก็ไม่เจอเลย แถมที่บ้านยังชอบปิดไฟมืดอีกต่างหาก แต่ด้วยความที่ไม้ไม่ใช่คนที่จะใส่ใจเรื่องของคนอื่นมากนัก ไม้จึงไม่ได้คิดอะไรมาก และกลับเข้าไปหมกตัว เล่นเกมอยู่ในห้องนอนแทน จนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาจนถึงช่วงเย็นของอีกวัน ไม้ก็ออกจากห้องนอนมารอรับออเดอร์ที่ตนเองสั่งเป็นประจำ และในวันนั้น ไม้จำได้ว่าเป็นช่วงหกโมงเย็นพอดี ซึ่งหลังจากที่รับอาหารและจ่ายเงิน เตรียมพร้อมจะเดินกลับเข้าบ้าน ก็ได้ยินเสียงเรียกของพี่เอ ไม้จึงแวะเดินไปคุยตรงกำแพงบ้านด้วย ซึ่งท่าทางของพี่เอนั้น ก็ยังคงดูพูดคุยเก่งเหมือนปกติ แต่เพียงไม่นาน เรื่องที่ไม่ปกติก็เกิดขึ้น เมื่ออยู่ๆพี่เอ ก็ยื่นถุงกล่องข้าวมาให้ พร้อมกับบอกไม้ว่า ตนเองไม่อยากกินข้าวมันไก่ ให้ไม้เอาไปกินได้เลย ซึ่งไม้ก็ไม่กล้าปฏิเสธ เพราะเห็นว่าพี่เอก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่ง ดังนั้นไม้จึงรีบขอบคุณ และถือถุงกล่องข้าวเข้าบ้าน จากนั้นเช้าในวันถัดมา ไม้ก็ได้กล่องข้าวที่พี่เอให้มาเมื่อวาน มาใช้เป็นเมนูรองท้องประจำวัน ซึ่งหลังจากจัดการอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม้ก็พาตัวเองกลับเข้าไปในห้อง เพื่อเล่นเกมต่อจนถึงช่วงหกโมงเย็น ถึงจะออกมารอรับอาหารที่สั่งผ่านแอปพลิเคชันไป และภาพที่เห็นจนชินตาในทุกๆเย็น ก็ไม่ทำให้ไม้แปลกใจอีกต่อไป เพราะแทบจะทุกเย็นเลยก็ว่าได้ ที่เห็นว่ามีไรเดอร์นำอาหารมาวางไว้ ตรงตะกร้าที่ผูกติดกับรั้วของบ้านพี่เอ และเพียงครู่ถัดมา ก็เหมือนว่ามันเป็นเหตุการณ์เดจาวูแบบเมื่อวานเป๊ะๆเพราะในขณะที่ไม้กำลังจะเดินเข้าบ้าน ก็ต้องวกกลับไปทักทายพี่เอตรงกำแพงบ้านอีก ซึ่งลักษณะการแต่งตัวของพี่เอในวันนี้ ก็แต่งตัวเหมือนกับเมื่อวานเลย และพอมาสังเกตดีๆ ก็ดูเหมือนว่าเวลาเจอพี่เอทีไร ไม้ก็มักจะเห็นแกใส่ชุดนี้อยู่เป็นประจำ และหลังจากที่คุยกันพอหอมปากหอมคอแล้ว พี่เอก็ยื่นถุงกล่องข้าวมาให้ไม้อีกครั้ง พร้อมกับบอกประโยคแบบเมื่อวานเลย จนทำให้ไม้รู้สึกงุนงงอยู่ไม่น้อย แต่สุดท้าย ไม้ก็เอื้อมมือไปรับถุงกล่องข้าวจากพี่เอมาถือไว้ จากนั้นก็แยกย้ายกันกลับเข้าบ้านใครบ้านมัน โดยเหตุการณ์ที่เปรียบเสมือนเดจาวูนั้น ก็ได้เกิดขึ้นอีกวัน รวมแล้วเกิดขึ้นสามวันติด และในวันที่สามนี้เอง หลังจากที่รับข้าวมันไก่จากพี่เอ และแยกย้ายกันเข้าบ้านเป็นที่เรียบร้อย ไม้ก็นำถุงข้าวไปวางไว้บนโต๊ะอาหารที่อยู่ในครัว พร้อมกับเตรียมจะเปิดกล่องทานกับข้าว ที่ตนเองได้สั่งไป แต่เสียงแตรรถตรงหน้าบ้านก็ดังขึ้นมาเสียก่อน ไม้จึงจำใจต้องรีบวิ่งออกไปดู ก็พบว่าเป็นรถของแม่ พอเห็นว่าเป็นแม่ ไม้จึงรีบไปเลื่อนประตูบ้าน ให้แม่ขับรถเข้ามาข้างใน และหลังจากที่แม่ขับรถเข้ามาในบ้านแล้ว ไม้จึงรีบกลับไปเลื่อนล็อกประตูบ้านเหมือนเดิม แล้วค่อยตามแม่เข้าไปข้างในตัวบ้าน และที่แรกที่แม่เดินเข้าไปก็คือ ห้องครัว ซึ่งเพียงไม่นานมากนัก ไม้ก็ได้ยินเสียงแม่โวยวายออกมา ไม้จึงรีบตามไป และก็ต้องรีบยกมือขึ้นมาอุดจมูก เพราะได้กลิ่นเหมือนกับอาหารบูดลอยเข้ามาแตะจมูก ในตอนนั้นไม้โดนแม่ดุจนยาวเหยียด ว่าทำไมไม่นำขยะไปทิ้ง ซึ่งไม้เองก็งงเป็นอย่างมาก เพราะตนเองไม่ได้มีขยะอะไรเยอะเท่าไหร่ เพราะอาหารแต่ละอย่างที่ทาน ก็ทานจนหมดทุกครั้ง จนกระทั่งสายตาเหลือบไปเห็นถุงข้าวมันไก่ตัวต้นเหตุ ไม้ก็ต้องขนลุกขนพอง เพราะสภาพของถุงที่เห็นนั้น มันเหมือนกับว่าเคยถูกนำลงถังขยะมาก่อนแล้ว ทีนี้แม่จึงซักไซ้ไม้ว่า ไปได้กล่องข้าวบูดมาจากไหน ไม้จึงจำต้องยอมเล่าเหตุการณ์สองวันที่ผ่านมา รวมถึงวันที่สาม ให้แม่ฟัง ซึ่งหลังจากที่แม่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดแล้ว แม่ก็ทำสีหน้าตกใจ จนไม้งงว่าแม่เป็นอะไร แต่สุดท้าย แม่ก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ไม้ฟัง พร้อมกับเตรียมนำขยะในครัวไปทิ้ง ตรงถังขยะนอกครัวบ้าน โดยในระหว่างนั้นเองที่เห็นแม่หยิบถุงขยะออกมา ไม้ก็สังเกตเห็นว่าไม่มีถุงข้าวมันไก่ที่พี่เอให้มาเมื่อสองวันที่ผ่านมา ทั้งที่หลังจากทานเสร็จ ไม้ก็นำขยะมาทิ้งที่นี่ และไม่ได้นำถุงมันไปทิ้งข้างนอกแต่อย่างใด ทีนี้ไม้จึงเก็บงำความสงสัยเอาไว้ จนกระทั่งถึงรุ่งเช้า ถึงจะมีโอกาสได้คุยกับแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งแม่ได้เล่าให้ไม้ฟังว่า บ้านข้างๆที่อยู่ติดกัน เจ้าของเขาไม่ได้อยู่มาเป็นปีแล้ว แต่ก็ส่งคนมาดูแลทำความสะอาดอยู่เป็นประจำ และพอไม้ได้ยินที่แม่เล่า ไม้ก็เถียงไปทันทีว่า บ้านหลังนั้นมีคนอยู่ และไม้ก็ยังทันได้พูดคุยด้วย แต่พี่คนนั้นก็ดูแปลกๆอยู่เหมือนกัน แม่ได้ยินแบบนั้นก็รีบบอกไม้ในทันทีว่า ก็ลูกสาวเจ้าของบ้าน เขาไปลมหมดสติ แล้วเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านหลังนั้นมาได้ปีกว่าๆแล้ว ทีนี้ไม้จึงถามแม่ว่า ถ้าเกิดเสียชีวิตจริง แล้วทำไมไรเดอร์ที่ส่งอาหาร ถึงต้องแวะมาส่งข้าวที่หน้าบ้านทุกวันด้วย สุดท้ายแม่ก็ตัดสินใจพาไม้แวะไปที่ป้อมยามประจำหมู่บ้าน พร้อมกับถามยามอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ เพราะแม่เองก็รู้แค่เรื่องที่ลูกสาวข้างบ้านเสียชีวิต โดยยามได้เล่าว่า เจ้าของบ้านมักจะสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน ให้ไปส่งที่หน้าบ้านหลังนั้นอยู่เสมอ เพราะแกเชื่อว่า ลูกสาวของแกยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้น และบางครั้งก็มักจะมีคนนำอาหารไปทิ้งให้ แต่บางครั้งก็ถูกปล่อยไว้หลายวัน จนเพื่อนบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมา ต้องเดือดร้อนเพราะกลิ่น แต่ก็ไม่มีใครจัดการอะไรแบบจริงๆจังๆสักที และคนในละแวกนั้นก็เริ่มคุ้นชินกันไปแล้ว เพราะว่าแทบจะไม่ค่อยมีใครอยู่บ้าน จะกลับมาถึงบ้านกันทีหนึ่งก็เย็นมากแล้ว จึงไม่ค่อยมีใครสนใจใครมากนัก กระทั่งยามเล่าจบจนถึงตอนนี้ หมายก็รู้สึกขนลุกวาบไปทั้งตัว เพราะที่ผ่านมา ก็เท่ากับว่าพี่เอที่หมายรู้จักนั้นไม่ใช่คนแต่อย่างใด และหมายก็ยิ่งรู้สึกขนลุกวาบมากขึ้นกว่าเดิมเมื่อกลับมาถึงบ้าน และสังเกตบ้านหลังข้างๆดีๆ ก็พบว่าตรงประตูหน้าบ้าน มีกุญแจและโซ่คล้องไว้ พร้อมกันกับที่บริเวณโดยรอบของบ้าน ก็เริ่มมีใบไม้แห้ง พร้อมกับหญ้าที่เริ่มงอกขึ้นมาใหม่ ในตอนนั้นไม้จึงพยายามหันกลับมาโฟกัสกับบ้านของตนเอง และในขณะที่กำลังจะเดินเข้าไปในบ้าน อยู่ๆก็ได้ยินเสียงของพี่เอดังขึ้นมาว่า ไม้ กินข้าวหรือยัง และเพียงเท่านั้นเอง ไม้ก็ต้องรีบวิ่งเข้าไปข้างในบ้านด้วยความรวดเร็ว และหลังจากนั้นเป็นต้นมา ไม้ก็ยังไม่ได้ย้ายออก แต่เพียงแค่วางแผนปรับเวลาสั่งอาหารให้ไวกว่าปกติ แต่ก็ใช่ว่าพอปรับเวลาแล้วจะไม่เจอกับพี่เอเลย เพราะว่าในบางครั้ง ไม้ก็มักจะได้ยินเสียงพี่เอแว่วเข้ามาในหู จนรู้สึกชินและเลิกกลัวไปเอง เพราะว่าพี่เอก็ไม่ได้มาร้ายแต่อย่างใด แต่ถ้าหากจะให้ไปยืนพูดคุย หรือรับของเหมือนเมื่อก่อน ก็ไม่เอาแล้วเหมือนกัน